ยศสิบโท สมัยรบกับภูพาน ผมสิบโทณวรักษ์ศรีใสเป็นคนอำเภอวารินผมเริ่มเป็นนักเรียนใน10ปี2514จบมาปี2515พอจบมาปี2515ผมก็เข้าบรรจุที่กองพันทหารราบที่2ผู้พันเก่าผมก็พันโทบรรเทายาเกตผมได้รับภารกิจปี2516ขึ้นภูพานยอดเขาภูพานอำเภอนาแกซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งหัวนั้นผมเป็นสิบโทอยู่ เป็นหัวหน้าชุดยิงขึ้นไปทำงานภารกิจที่นั่น1 ปีที่ภูพานภารกิจนี้หนักมากกับระเบิดเยอะ ปะทะบ่อยการเดินเขาเดินป่าเป็นป่า ป่าเบญจพรรณมั่งส่วนมากจะเข้าป่าลงดิบลำบากมากนอน ป้าขึ้นป่าใหม่ๆนะป้าแทบน้ำตาตก6 เดือนแรกน้ำตาตกเลยพ่อไม่เคยเป็นแบบนี้ไม่เคยอยู่กับพ่อกับแม่สบายมากขอเงินพ่อกับแม่สบายมากแต่เมื่อมาเป็นทหารเป็นนักรบต้องอดทนเอา พอผ่าน1 ปีก็ชินถูกระเบิดบ่อยมีการสูญเสีย
ภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ทีละสอง ศพ บาดเจ็บแขนขาดขาขาดมั่ง
ขอเรียนเชิญ
หมู่1หมู่2หมู่3หมู่เป็นคนทีนี้อาวุธหนับหนุนของกองร้อยเขาก็มีให้ เขาจะยิงเวลาเสียเปรียบถ้าพอไม่ไหวจะมีปืนใหญ่พวกเขาก็ปืนใหญ่ก็มีอีก